สนับสนุนโดย ซอสมะเขือเทศโรซ่า คัดคุณภาพจากไร่ถึงครัวคุณ ลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้ง อร่อยทั่วไทย
เจ็กจุ่นเนี่ยเป็นตระกูลขายหมูมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ สมัยก่อนเมื่อประมาณเกือบร้อยปีเนี่ยเตี่ยของเจ็กจุ่นเนี่ยพายเรือขายหมูอยู่ในคลอง ต่อมาเจ็กจุ่นเนี่ยไม่ขายหมูเหมือนบิดา แต่ยกเรือขึ้นมาขายต้มเลือดหมู เป็นที่โด่งดังเป็นที่รู้จักเป็นเจ้าแรกครับ ขายมาเมื่อสักสี่สาห้าสิบปีนะครับ เป็นต้มเลือดหมูที่ใส่สาหร่าย และมีหมูบะช่อที่อร่อยมาก รวมทั้งเครื่องในหมูเนี่ยของเจ็กจุ่นมีครบ
ประวัติผมเนี่ยเป็นคนขายหมูในคลองบางกอกน้อยมาเก่าแก่ เลยว่าเราขายหมูเสร็จแล้วเนี่ยเห็นว่าเออมีถนนขึ้นมาแล้วก็เลยมา พัฒนาเป็นข้าวเลือดหมู ข้าวเลือดหมูของผมเนี่ยเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ใส่เห็ดหอมโดยที่สมัยก่อนเนี่ยเห็ดหอมเนี่ยโลหนึ่งเป็นพันแต่ว่าเราเข้าขายในราคาชามละแปดบาทเองหลังจากนั้นก็ได้พัฒนามาเป็นข้าวขาหมู ข้าวขาหมูแต้จิ๋วนี่ไม่มันนะฮะทานอร่อย แล้วก็มีสูตรเด็ดก็คือไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นทางร้านเนี่ยอันนี้จะอร่อยมากเลยครับ แล้วก็มีสินค้าตัวใหม่คือหมูตะเต๊ะ นุ่ม นิ่มอร่อยครับ ร้านผมนะฮะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะฮะไม่มีวันหยุดนะฮะนอกจากเทศกาลสงกรานต์จะหยุดเพราะเขาจะเล่นน้ำกันนะฮะในกรณีที่จะมาร้านผมนะครับหาง่ายมากเลยครับร้านอยู่ผมอยู่ตรงข้ามองค์พระพุทธมณฑลสายสี่นะฮะถ้าวิ่งมาจากปิ่นเกล้านครชัยศรีเนี่ยมาถึงสุดก็จะเขียนว่าเลี้ยวซ้ายมาพุทธมณฑลก็เลี้ยวทางพุทธมณฑลเลยครับ เลี้ยวมาปุ๊บจะเจอเจอไฟไฟแดง ไฟแดงแรกเลยนะฮะจะเจอถนนอักษะแต่ไม่ต้องเลี้ยวนะครับวิ่งตรงมาอีกประมาณสองร้อยเมตรร้านอยู่ซ้ายมือติดอยู่ริมถนนเลยครับหาง่ายมากเลยครับในกรณีถ้าหาไม่เจอนะฮะโทรโทรศัพท์มือถือผมก็ได้นะฮะศูนย์ แปด สอง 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 หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้านะครับ
ของอร่อยคู่กับต้มเลือดหมูของเจ็กจุ่น ก็คือ ไข่ตุ๋นครับ ใครไปที่ร้านต้มเลือดหมูเจ็กจุ่นเนี่ย ก็จะต้องสั่งทั้งเลือดหมูต้ม และไข่ตุ๋นพร้อมกันเอาตอนนี้เขาก็มีขาหมูต้มพะโล้อีกอย่างหนึ่งเป็นสามอย่างที่ขาดไม่ได้เลยครับ